เอาไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับเรือแล่นละพี่น้องเรือแล่นละครับเอาละครับ เอาเอาให้มันได้เอาให้มันได้ซ่อนแหบ่ซ่อนแหบ่ เอาพี่น้องเรือแล่นละครับเรือแล่นละครับน่าจะเป็นปลาใหญ่ครับปลาบึกในตำนานพี่น้อง เอาละครับปลาบึกในตำนานมาแล้วพี่น้อง เอาตอนนี้ผ้าเรือแล่นแล้วล่ะครับ หาเบิ่งกันครับพี่น้อง หาเบิ่งกันแลกกันครับพี่น้องเอา สิได้บ่ว่าสั่นว่า เอาเฮ็ดจังไดค่อยสิได้ปลาตัวนี้ว่าสั่นเสียเงินร้อยนึงแล้วก็ต้องได้ปลาเมียบ้านแล้วพี่น้อง เออคันบ่ได้ปลาบ่ได้เมียสิด่าว่าสั่นเออมาตั้งว่าไก่ว่าสั่นพี่น้อง บ่ได้ว่าสั่นว่า ไปแล้วครับไปแล้วครับ เขาสะดุ้งเป็นปลามือสองเด้อคันมันหลุดน่ะนะ เออระวังเป็นปลามือสองเด้อ เอาเอา ไปแล้วไปหาสะดุ้งแล้วพุ่นอ่ะ เอาเอาไปพันสะดุ้งแล้วแล้วแบ่งกันคนละครึ่งเด้อว่าสั่น เอาพี่น้องตอนนี้ปลาไปพันขาสะดุ้งแล้วล่ะนะครับ เออ ปลาไปพันขาสะดุ้งแล้วพี่น้องเอาเอาลากขึ้นโคกรถไปยังล่ะ เอาพี่น้องตอนนี้อยู่ในขาสะดุ้งแล้วล่ะครับ เอาปล่อยปล่อยปล่อยว่าสั่น เอาปลาบึกในตำนานพี่น้องเขาก็จะได้เห็นกันละครับเอาปลาตองใหญ่เขาก็เห็นไปแล้วครับเขาสะดุ้งพี่น้อง อาบัดที่นี่ปลาบึกใหญ่เขาแหครับผม เอา ใหญ่บ่ใหญ่ก็ลากเรือลากคนไปพร้อมเรือล่ะครับ แม่นบ่เนาะบัดนี้เนาะ เอาคือเยอะว่าสั่นว่า เอาเอาห้วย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 เฮ็ดจังไดบัดเนี่ย ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ เอาพี่น้อง ตอนนี้ก็ มันไปพันขาสะดุ้งพี่น้อง เอา เอาค่อยๆใจเย็นๆว่าสั่นสมกับวันรอคอยของเราอยู่พี่น้อง เออสมกับวันรอคอยว่าสั่นว่าพี่น้องเอา ล่าปลาบึกว่าสั่น เอา เอาสะดุ้งแลนมานำ แหแล้วพี่น้อง เอาพันกันลุมอุ้มแล้วทั้งแหทั้งสะดุ้งแล้วพี่น้อง สะดุ้งกะร้อยมาแหกะร้อยมาพี่น้องเอา สิโตใหญ่ส่ำไหนกันตะเบิ่งกันครับ เอาพี่น้องมันป่าแนวใดว่าสั่นเอาเบิ่งกันครับ เอา ตอนนี้ก็กอดข้อแล้วครับ เอาใจเย็นๆว่าสั่นโอ้โหพี่น้องเอ้ยเอาใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอาครับ สุดยอดครับ เอาเอาเอาคุ้มคุ้มคุ้มว่าสั่นว่า มาสมกับวันรอคอยของเราพี่น้องปลาบึกในตำนาน เอา ว่าละครับพันขาสะดุ้งลุ่มอุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยสะดุ้งเล่ากัดบ่ได้ยกครับ เออเอาเอามาใจเย็นๆว่าสั้น เออสมกับ คำลำลืออีหลีพี่น้องเอาน้องน้องนี่ครับ หนองบ้านผักตบว่าสั้นว่าตำบลผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง เออปลาบึกว่าสั้น เอาเสียงมาลามเอา ตัวนี้ก็ บอแมนปลาบึกนี่แหละครับวันปลาในดอกโอ้ยอ้วนจึมขึ้นเลยพี่น้องโอ้โหพี่น้องเอ้ยบักใหญ่เลยครับ ปลาดพี่น้องเอ้ยเอา แหนี่ก็ได้ปลาน้อยแหนั่นก็ได้ปลาใหญ่พี่น้องเอ้ยเอาสุดยอดครับสุดยอด เอาตอนนี้ก็พันขาสะดุ้งอยู่พี่น้องก็แล้วเอาขาสะดุ้งออกจากแหครับ เออปลามันพาไปพี่น้องเอา อ่าทางคณะกรรมการก็บอกว่าอีมีอีกหลายตัวอยู่พี่น้องเอาเอาให้มันได้แล้วว่าสั้นมื้อนี้คนบ่หลายครับ อ่าน้องก็อยู่ประมาณหกไร่พี่น้องเอ้ยน้องบ่ใหญ่ครับ อ่าน้องน้อยๆว่าสั้นแต่ว่าก็หลายไปด้วยป่าครับ เอาถือว่าสุดยอดครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณจากสามสิบก็สามสิบกว่ากิโลได้มั้งครับนี่เออจากสายตาพี่น้อง อยู่ประมาณสามสิบนะครับเด้อ เออจากสายตาลุงโบเออตอนนี้กระทั่งคณะกรรมการก็มาถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานพี่น้อง เออเอาว่าไม่ยังนะพ่อไปเบิ้งรถครับ เออมาเป็นหลักฐานว่า อ่าน้องนี่ปลาใหญ่อีหลีครับโตงามโตอ้วนพี่น้องปลาบึกครับ อ่า ตอนนี้ก็แหไปพันกับขาสะดุ้งอยู่ครับว่าสามารถที่จะเอาแหออกจากสะดุ้งได้พี่น้อง เออเอาอันนี้ต้องหารสองด้วยเนี่ย อ่าสะดุ้งครึ่งหนึ่งแหครึ่งหนึ่งครับผม อ่าสองสองน่าจะสองครับ <coughs> เอาตอนนี้ก็พยายามแก้อยู่พี่น้องอ่าปลาขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วล่ะครับ อ่าแต่ว่า แหไปพันกับขาสะดุ้งตีพี่น้องบัดนี้ มันออกบ่ได้ เออ เอา ยังอีกหลายตัวอยู่เด้อว่าสั้นอีพ่อว่านั่นคณะกรรมการนั่นเอาละว่า อีกหลายตัวอยู่ว่าสั้นอ่ะตัวนี้ตัวแรกครับ ถือว่าตัวใหญ่เติบครับเอา เรียบร้อยแล้วครับพ่อ ครับ เรียบร้อยแล้วครับไทยอีสานบ้านเฮาพ่อ เอาสุดยอดครับ โอ้ดวงดีครับผม มันคนไทยบ้านไหนน้อเนาะคือหมานแท้ บ้านหน้าแบก อ่าบ้านหน้าแบกพี่น้อง เอาบัตรละสองร้อยบาทว่าสั่นเอา อ่าคณะแพร่แห่แพร่พี่น้องสองร้อยบาทว่าสั่น โอ้ยมาปวดมาโพดแต่ว่าสั่นว่าเอาไปแล้วครับ ดีใจน้ำเล่าครับสำหรับทีมงานบ้านหน้าแบกว่าสั่นไปแล้วครับ เออปาดติดพ่อว่าสั่นพี่น้อง